สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาสาพาตะลุยอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวรสเจ็บรสเด็ด เจ็บจริงที่ลำปาง กระดูกชิ้นโตและน้ำซุปหวานๆน้ำต้มกระดูกครับผม กระดูกหมูที่ตุ๋นจนเปื่อยจนได้ที่พร้อมน้ำซุปที่ซดเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่เบื่อเลย รสชาติของร้านเนี่ยเป็นเอกลักษณ์จริงๆ ส่วนบรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็เป็นหลังคาทรงสูงปลอดโปร่งนั่งโล่งสบาย เวลาที่ผมไปประมาณเที่ยง โต๊ะเต็มอย่างที่เห็นเลยครับ แต่ถึงจะคนเต็มโต๊ะก็รอแป๊บเดียวก็ได้นั่งละ เพราะผมเห็นพนักงานบริการดีมาก คนเข้าคนออกคอยเรียกคอยต้อนรับตลอดเวลาเลยครับ เยี่ยมเลย มาดูเมนูของทางร้านกันบ้างนะครับ ที่ผมสั่งในวันนี้นะครับ ผมสั่งเส้นใหญ่ยำเด็กๆ ซึ่งจะไม่เผ็ดเลยครับผม แล้วก็เส้นเล็กเจ็บสุดๆอีก1ถ้วย สุดท้ายก็เป็นซุปกระดูก1ถ้วยเอาไว้ซดน้ำนะครับ แบบคล่องคอหวานๆ คนที่ชอบเผ็ดมากๆก็สั่งเจ็บปางตายไปเลย ตรงเนี้ยเผ็ดถึงพริกถึงขิงจริงๆ จุดเด่นของทางร้านนะครับ จะเป็นต้มยำไม่ใช่ต้มยำข้นนะ จะเป็นต้มยำที่หอมน้ำมะนาวครับผม ตรงเนี้ยอร่อย ยอมรับเลยนะครับว่าทางร้านเนี่ยต้มเนื้อหมูได้กลมกล่อมจริงๆ รสชาติของน้ำซุปที่เข้ากันได้ดีกับกระเทียมเจียวต้นหอมผักชี กับเนื้อหมูที่สามารถเข้ากับเส้นได้อย่างกลมกล่อมกลมกลืน ผมเนี่ยซัดไป2ถ้วยบอกอย่างไม่อายเลยครับ ก่อนถ่ายผมขออนุญาตเฮียแล้วนะครับว่าเฮียครับผมขออนุญาตถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ไหมครับเฮียก็ตอบอย่างยินดีถ่ายเลยไอ้หนุ่มเฮียคนนี้ก็คือเฮียที่ยืนอยู่ในรูปตรงเมนูนั่นแหละครับเขาขายมาตั้งแต่ปี 2538 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตไม่เบลอหน้า นี่คือบรรยากาศในการลวกก๋วยเตี๋ยวนะครับผม
ขอเจ็บสุดจริงเนาะ
ครับผม เป็นไงบ้างครับ อันนี้คือเนื้อหมูที่ตุ๋นได้เปื่อยกำลังดีนะครับผม เนี่ยฮะ จะไม่ให้เบิ้ล 2-3 ถ้วยได้ยังไง มันแน่นเต็มปากเต็มคำสักขนาดนี้
แต่ร้านนี้นี่สาขาหนึ่ง
มาดูทางด้านกับแกล้มของก๋วยเตี๋ยวกันบ้างนะครับ ก็จะมีผักสดๆตักได้ครับผม กะหล่ำปีหั่นฝอยละเอียดยิบ ถั่วงอกสดๆนะครับ ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ใบโหระพา สามารถตักไปทานได้ตามสะดวก แต่ว่ารบกวนตักไปกำลังดีพอเหมาะที่เรากำลังทานนะครับ เป็นยังไงบ้างครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูรสเจ็บรสเด็ดโดยส่วนตัวแล้วผมชอบนะครับเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านเนี่ยครบเครื่องทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นซุปกระดูกแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่หอมน้ำมะนาวซึ่งเราสามารถกำหนดความเผ็ดของเราเองได้ครับว่าจะเอาเผ็ดน้อยเผ็ดมากเจ็บกลางเจ็บปางตายเจ็บสุดๆก็สามารถมาลองชิมได้เลย ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเจ็บรสเด็ดของดีเมืองลำปางนะครับที่ผมมาทานจะเป็นสาขาหนึ่งที่ถนนศรีบุญโยงครับผมแต่เขาจะมีอีกสาขาหนึ่งนะครับจะเป็นถนนพระบาทที่ตรงเลยสนามบินเข้าไปอีกนิดนึง ใครสะดวกสาขาไหนก็ไปสาขานั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครลองไปชิมแล้วเนี่ยยังไงลองคอมเมนต์กันได้นะฮะ ส่วนอาสาพาตะลุยในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนในคราวหน้าผมจะพาไปทานอะไรอย่าลืมติดตามชมนะครับสวัสดีครับ